อ่า ติดจนได้
มาแล้วครับรถในอนาคตนะครับ ถ้าเครื่องไม่ติดก็เครื่องนี้ก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์รถไฟฟ้านะครับ
ใส่มอเตอร์
ว่ามันตรงกันไหมครับที่แรกครับก่อนได้ทำผมวัดนะครับจากนี่มาด้านหลังครับ มาเท่ากันไหม แต่นี่สวิงอาร์มเชิดไปครับเดี๋ยวต้องโหลดโช้คลงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสี
อ่า ติดจนได้
มาแล้วครับรถในอนาคตนะครับ ถ้าเครื่องไม่ติดก็เครื่องนี้ก็เปลี่ยนเป็นมอเตอร์รถไฟฟ้านะครับ
ใส่มอเตอร์ไปเลยใช่ไหม
ใส่มอเตอร์แม่งเลยครับทุกคน
นี่ดูสภาพมัน
เผื่อแล้วต้องมาสตาร์ทนะมีเครื่องยนต์นะ มอเตอร์ไม่ต้องทำอะไรหรอก
อันนี้เครื่องอะไรครับเนี่ยใส่เครื่องอะไรไปแล้วเนี่ย
มอเตอร์ เครื่องเวฟ100ครับ
เวฟร้อย
เราซื้อมาล้มใส่คันหนึ่งเลยครับ
โอ้
รถมีเล่มหน้าหน่อยจอดอยู่นู่น
อ่ะโอเค
โอเคครับเดี๋ยวค่อยมาติดตามชมแล้วกันครับว่า จะ ออกมาเป็นยังไงครับ ก็เขาบอกว่าให้ลงเครื่องเวฟนะครับ ผมก็ทำให้แหละ งบก็งบประหยัดนะครับ ลองดูว่ามัน จะพอดูได้ไหมครับ
เจ้า อืม
ให้ลูกขับไปโรงเรียนนะครับ
โอเค
ผมว่าน่าจะออกรถใหม่ให้ลูกดีกว่านะไม่รู้ว่าลูกเขาจะชอบหรือเปล่าโอเคครับเดี๋ยวค่อยไปชมกันเลยครับผลงานครับโอเค
อืม
let's go โอ้รองเท้าขาด กระจอกแท้ดู
ขาดซะแล้ว
ซื้อวันก่อนอะไปเที่ยว
อืม
เก๋ลูกขาดหมดเลยโอ้คุณภาพ
อืม
ยอดแย่ยังมีรองเท้า
เซ็งเลย
ใส่มอเตอร์กันแล้วนะ
เออใส่มอเตอร์ซะดีมั้ย
2,000 years later.
โอเคครับเดี๋ยวมาบอกวิธีการลงเครื่องครับว่า ทำยังไงกันบ้างครับ ก็ขั้นตอนแรกครับก็ตัดเหล็กก่อนนะครับ2ชิ้นครับ ด้านบนด้านล่างนะครับนี่ครับ ล็อกให้แน่นนะครับประมาณนึง แล้วก็หูล่างครับแต่นี่น็อตมันขาดคาครับผมต้องเชื่อมน็อตเข้ากับตัวเครื่องนะครับนี่ครับ ล็อกเหมือนกันครับล่างบนครับเพราะว่าเวฟ ร้อยจะมีแค่สองหูยึดเครื่องนะครับโอเคครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งครับคาบูครับคาบูมันจะมี เหล็กขวางอยู่ตรงนี้นะครับเขาไว้แบบปิด เป็นคอนโซลนะครับคอนโซลดำนะครับชิ้นดำตัดออกครับ หันปากคาบูเข้าด้านตัวคนขับนะครับ ด้านขาครับหรือด้าน กระจูนะกระโปนะทุกคน
อืม
หำเปียกหำเมียกแน่ <laughs> ตรงนี้ต้องตัดออกใช่ไหมครับ
อืม
นี่ครับหันเข้าครับแล้วเราก็ใส่หม้อกรองแห้งหรืออะไรครับหักลงก็ได้ครับทุกคน ก็ดูองศาครับตรงนี้ครับ องศาของสเตอร์หน้าสเตอร์หลังครับ ต้องดูนะครับต้องวัดครับ มี ไม้แบบยาวๆครับวัดได้ครับว่ามันตรงกันไหมครับที่แรกครับก่อนได้ทำผมวัดนะครับจากนี่มาด้านหลังครับ วัดเท่ากันไหม แต่นี่สวิงอาร์มเชิดไปครับเดี๋ยวต้องโหลดโช้คลงนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะสีสวิงอาร์มนะครับ ที่แรกว่าจะหลบสวิงอาร์มครับ ดูด้านหน้าด้านหลังครับดูว่า มาเล็งข้างหลังก็ได้ครับสเตอร์ตรงไหมสเตอร์หน้าสเตอร์หลังเดี๋ยวจะมีปัญหาครับเวลาขับเคลื่อนนะทุกคน ตอนนี้ก็ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับก็ลงเครื่องก่อนครับแล้วสตาร์ทเครื่องให้ติดก่อนนะครับ และ อีกอย่างท่อก็ ทั่วไปนะครับ ใส่ไปก่อนครับท่อสูตรหรือท่ออะไรก็ได้ครับ600 กว่าบาทนะ มีครับเยอะแยะขายทั่วไปนะ โอเคครับ ก็เครื่องยนต์ก็ของเวฟจะมีแค่ หูจับแค่2รูครับผมว่าจะทำอีกหูหนึ่งครับเนี่ยครับจับเสื้อสูบนะครับ จากโครงนี้มายิงมานี่ครับก็ได้นะครับ แล้วก็ผ่าตรงกลางครับ ให้มันเป็น2ชิ้นนะครับ ยึดเพื่อให้มัน ยังไงครับเพื่อให้มันแน่นนะให้มันมั่นคงดีกว่าครับทุกคน โอเคครับเดี๋ยวตัดก่อนนะ
อืม
โอเคครับโอ้ยกำลังจะปิดร้านอยู่แล้วนะนี่ก็เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วครับ
ฝนก็ตก
ฝนก็ตกครับทุกคนพวกให้ไปช่วยครับรถโซ่ขาดนะ ล้อล็อกครับ วันนี้ก็เพิ่งตึงโซ่ให้เขานะครับเปลี่ยนโซ่ใหม่ ไอ้นั่นก็เอาออกไม่ได้ด้วย ครอบโซ่นะนี่ครับเดี๋ยว
ต้องไปช่วยเขาหน่อย
ต้องไปช่วยเขาหน่อยครับเดี๋ยวเขาจะว่าเรานะ
ไป
อยู่ใกล้ๆครับเดี๋ยวไปเอาเครื่องมือครับไว้หน้าบ้านครับโอเคครับฝนตก
ไป ไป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 
วันนี้ก็มากับน้านะครับ
อ่า
ไปช่วยเขาหน่อยเนาะ
เออ
น้าโอเคครับเดี๋ยวไปอากาศเนาะ
ดูถนนบ้านเรา
โอ้โห อย่างนี้น่านอนกระเติบนอนนานะจอดนอนได้เลยนะทุกคน ดู
เขียว
ฝนตก รุนแรงโว้ทั้งวันเนาะ ไม่ช่วยเขาก็ใจเจือนใจดำอีกแหละ จะนอนอยู่แล้ว ดู ทาง พาน้ามาผจญภัยอีกแล้วเนาะใช่ไหมครับ ฝนตกยิ่งไม่อยากให้เปียกหัวเลยจะเป็นโควิดนะทุกคน ว่าจะไม่ได้ออกแล้วกลางคืน ปกติผมก็ไม่รับงานนะครับไม่ต้องติดต่อมานะครับกลางคืน 4-5 โมงเย็นผมก็เลิกงานแล้วครับ ทำงานแบบสบายๆชิวๆครับทำเยอะก็รวยกว่านี้ไปแล้วครับทุกคน นะ จะไปช่วยเขาก่อนครับ
ครับ
ครับ หาไม่เจอนะครับโอ้โหอุตส่าห์มาก็บอกเป้าหมายแล้วนะก็ไม่ได้เอาเบอร์โทรเบอร์เฟซเบอร์อะไรกัน หาไม่เจอ
กว่าจะติดต่อได้
โอ้ว่ากำลังกลับบ้านไปแล้วว่างั้นโอ้
เออ
มาแห้วไม่ได้ช่วยเลย
เออ
เป็นไรพรุ่งนี้ก็ต้องได้ซ่อมให้เขาแหละทุกคน
อ่า
คอยดูแล้วกันทำไงดีพรุ่งนี้
เราก็เป็นห่วงจะกลับยังไง
ก็ได้คลิปนึงแหละเดี๋ยวค่อยดูค่อยถามกันตอน ไปยังไง
กลับไปแล้วก็ไม่บอกเรา
ไม่บอกด้วย